ในช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก
ไปต่อหน้า ห้าสิบ เลยนะครับผมนั่นก็คือในเนื้อเรื่องนี้นะครับ ข้อที่ ห้าเขาบอกว่าให้ listen นะครับให้ฟังนะครับ to Anna ก็คือฟังแอนนาสนทนานะครับ What is she going to do นะครับ ก็แปลว่าหล่อนจะทำอะไรนะครับ คุณครูเน้นตรงนี้ให้นะครับนั่นก็คือ verb to be นะครับ ตามด้วย going แล้วก็ตามด้วย to นะครับนะอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่ง ให้แปลว่าจะเฉยๆนะครับนะมีค่าเท่ากับ will นะครับคำว่า verb to be ในที่นี้เปลี่ยนผันไปตามประธานนะครับนะแล้วก็ผันไปตาม tense นะครับนะก็คือ is am are was were นั่นเอง ตัวอย่างก็คือ I am going to นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ชื่อว่าแอนนาแอนนาบอกว่าฉันจะจะอะไรครับ ข้อที่หนึ่งจะ save my that newspaper นะครับ จะอนุรักษ์หรือว่าจะเก็บนะครับนะจะประหยัดนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ของคุณพ่อก็คือไม่ทิ้งนะครับนะนำมาใช้ซ้ำหรือใช้ทำทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ I am going to have a quick shower นะครับ ฉันจะอาบน้ำด้วยฝักบัวอย่างเร็วๆนะครับนะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนี่คือคำแปลนะครับ พอก็ต่อไปนะครับก็บอกว่า now listen again ตอนนี้ก็ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ what May going to do May นะครับ จะทำอะไร นั่นก็คือ May นะครับคนนี้ May จะทำอะไรเมื่อกี้แอนจะทำแอนนาจะทำอะไรแอนนาใช้คำว่า I นะครับ แต่ May จะทำอะไรในหนังสือก็ใช้คำว่า May May is going to ก็คือ May นั้นจะจะ use both sides of the paper นะครับ ก็คือจะใช้กระดาษทั้งสองหน้านะครับ อันนี้เป็นคลิปเสียงนะครับนะซึ่งคุณครูไม่ได้นำมาเปิด เพราะว่าได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับ ก็นำมาเขียนให้นะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนบอกเอ๊ะทำไมเอาอะไรมาตอบนะครับ ก็คือเป็นคลิปเสียงนะครับนะ เป็นคลิปเสียงมาตอบ ก็คือจะใช้กระดาษทั้งสองหน้านะครับอย่าอย่าเขียนหน้าเดียวนะครับเสียดายข้อที่สองนะครับ May is going to นะครับ เราต้องอ่านว่า May is going to ก่อนนะครับนะก่อนที่จะมาต่อด้วย turn off นะครับ คือปิด the tap นะครับก๊อกน้ำ when เมื่อ cleanse uh, her teeth นะครับ เมื่อทำความสะอาดฟันของหล่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ May is going to unplug นะครับ May จะถอดปลั๊กนะครับ the computer นะครับ ถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์หลังจากที่ใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วนี่คือคำแปล โอเคไปต่อครับ นั่นก็คือ what is Ben going to do นะครับ แปลว่า Ben จะทำอะไรนะครับผม write ให้เขียนนะครับ and tell ก็ให้บอกก็คือนำมาอ่านให้ your partner นะครับ เพื่อนของนักเรียนฟังในห้องเรียนนั่นเองนะครับ ก็ดูตามภาพนะครับนะเบนจะทำอะไรในที่นี่ให้เราดูตามภาพ ภาพนี้เป็นการปลูกต้นไม้นะครับนำมาทำเป็นภาพเล็กๆก็เห็นในฝ่ามือนะครับ นั่นก็คือ Ben is going to ก็แปลว่าเบนจะนะครับ plant trees นะครับจะปลูกต้นไม้ plant นะครับถ้านักเรียนสังเกตจะไม่เติม s นะครับที่ไม่เติม s เพราะว่าคำกริยาทุกคำที่ตามหลัง to นะครับห้ามเติม s นะครับต้องเป็นคำกริยาช่องหนึ่งนะครับนะที่ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นเบนนั้นจะปลูกต้นไม้นะครับผมจะ have a shower นะครับจะอาบน้ำจะ throw rubbish นะครับจะทิ้งขยะ in the bin ลงในถังนะครับเอาตามนี้เลยนะครับนะจะ plant tree นะครับจะ have a shower นะครับแล้วก็ don't นะครับนะไม่ใช่โทษไม่ใช่ don't นะครับ throw rubbish นะครับคือจะทิ้งขยะนะครับ in the bin ลงในถัง แล้วก็จะนะครับนะ turn off the tap นะครับภาพนี้ก็คือจะปิดก๊อกน้ำ when he doesn't use water เมื่อเขาไม่ได้ใช้น้ำแล้วนะครับ and แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับ unplug นะครับจะถอดปลั๊กทีวีนะครับผมทีวีหลายเครื่องนะครับเติม s and computer นะครับคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง นี่คือคำแปลครับผม จบนะครับหน้า ห้าสิบ นะครับนะ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,